สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามารู้จักฟังก์ชัน Translator อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวโปรแกรม TopSolid ตัวนี้เรามีชื่อว่า Trans Import Test Part นะครับ Test Part Component จากเว็บนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Cardenas นะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาที่ตรง Translator เลือก Test Part ใช่ไหมครับ เข้ามาขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้มีให้ลงทะเบียนนะครับ ก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับ ลงทะเบียนไม่ยาก ก็จะสามารถเข้ามาหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัว Trace Part นะครับ ข้างในก็จะมีเป็นลักษณะของพวก component ต่างๆนะครับ ของบริษัทต่างๆ ที่เราสามารถที่จะโหลดเข้ามาใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อผมจะเอาเป็นสักบริษัทหนึ่งผมกดติด Fabory มาลองดูครับ ซึ่งในแต่ละบริษัทเนี่ยเอาเอาใหม่เอาใหม่นะครับ ในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานของชิ้นงานของเขานะครับ ที่เขาเอามาลงไว้นะครับ ซึ่งมัน co กับตัวโปรแกรม TopSolid ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปดูที่งานแต่ละตัวของเขานะครับ และโหลดเข้ามาใช้งานในตัวโปรแกรมของเราได้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าอยากจะเอาเป็นมาตรฐานอะไรนะครับ ในแต่ละตัวจะมีมาตรฐานกำกับไว้อยู่แล้วนะครับ ก็มีขนาดบอกด้วยว่าคืออะไรนะครับ หรือจะอ่าเดี๋ยวลองสักตัวหนึ่งเอาเป็น Fanuc นะผมกด Fanuc เลยนะครับ Fanuc ดูซิว่ามี Fanuc มีอะไรบ้างนะครับ ก็กดเลือก Fanuc มา เขาก็จะบอกว่ามี current transform มี electric energy อ่าสมมติผมเอาเป็นตัวนี้ Split Core Current Transform นะครับ ผมได้เป็นตัวนี้มาใช่ไหมครับ เราก็ลองเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ว่าจะใช้อะไร กดถูกโปรแกรมเขาก็จะไปโหลดมาครับ ไปโหลดตัวมาตรฐานที่เราได้กดคลิกเข้าไปเนี่ยมาที่ตัวชิ้นอ่ามาอย่างนี้นะครับ เราก็ได้เป็นไฟล์แบบนี้มาเห็นไหมครับ เราสามารถนำไฟล์นี้ไปใช้งานต่อได้เลยครับ จะไปประกอบต่อนะครับ หรือจะไป modify ต่อก็แล้วแต่นะครับอลองดูสักตัวหนึ่งนะครับ ผม ดึงเข้ามาอีกนะครับ test กับ test part นะครับ เอาเป็นสักบริษัทหนึ่งเอาเป็น อะไรดีนะ เอาแบบบริษัทที่เรารู้จักรู้จักกันนะครับ เอาเป็น มีเยอะมากครับ มีเยอะมากเอาไหนก็ได้เดี๋ยวผมลองกดสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าหา Trace Software นะครับ Trace Software ข้างในก็จะมีเป็นไฟล์เกี่ยวกับ Electric นะครับ พวกนี้นะครับเนี่ยเราก็โหลดเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ อยากจะใช้อะไรนี่เราโหลดเข้ามาใช้ได้เลยครับ พอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะอันนี้น่าเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือการติดตั้ง หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟล์ part ข้างในเนี่ยนะครับ อะไรพวกนี้นอกจากไฟล์ แคด แล้วพวกนี้ก็มีไฟล์อย่างอื่นอย่างเช่นพวกนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าต้องการที่จะโหลดมาใช้ก็ดึงมาใช้ได้เลยอลองดูอย่างอื่นหน่อย ดูซิว่ามีบริษัทที่เราคุ้นคุ้นกันบ้างไหมนะครับ Panasonic มี Panasonic เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ เราน่าจะนี่ Panasonic นะครับ เราลองดูครับข้างในมีอะไรบ้าง Panasonic ไม่มีอะไรเลยนะครับ Parker นี่เอาเคยเจอแล้วมีวาล์วนะครับ ก็มีไฟล์พวกนี้เราก็โหลดมาใช้ได้นะครับ ก็ทำตามที่ผมบอกก็คือโหลดมาแล้วก็เลือกมาตรฐานที่จะใช้ เราก็ โหลดมันเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ ว่าจะ ใช้เป็น part อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิป